มาต่อนะครับกัน ที่เหรียญอาร์มนะครับทรงอาร์มทรงน้ำเต้าต่างๆนะครับก็จะอยู่ในโหมดนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเลี่ยมแบบคลุมห่วงขึ้นไปนะครับเห็นไหม โอเคมาดูการแทงลายด้านบนกันเลยนะครับ ชิ้นนี้จะแทงเป็นบัวหงายนะครับโดยความเห็นส่วนตัวชอบพระทรงนี้จะต้องแทงบัวให้หงายขึ้นนะครับเริ่มมาเลยนะครับวัดเหมือนเดิมนะครับช่วงปลายตะไบนะครับ จิกเข้ามานะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ดูให้มันเท่ากันนะครับ พลิก อีกด้านหนึ่ง เสร็จแล้วก็จิ้มมันลงไปอย่างนี้ ตะไบกลมนะครับ เหมือนกันนะครับทั้งสองฝั่ง จะเห็นได้ว่าผมใช้นิ้วในการเซฟทุกอย่างไว้ประคองไว้ ถุงมือพัง ก็ช่างเขานะครับเราจะต้องทำให้งานเรามาอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการก็คือต้องใช้มือกดช่วย ประคองไว้อย่างนี้นะครับ ถุงมือไม่ต้องกลัวพังนะครับเดี๋ยวถ้าพังแล้วติดต่อซื้อที่ร้านผมได้เลยนะครับมีค่อนข้างเยอะนะครับผม คู่ละ20 บาทนะครับ ซื้อ10คู่ก็ขายเหมือนกันนะครับ อย่างนี้นะครับ พอได้ ในส่วนของจุดนี้เสร็จเราก็ทำตามขั้นตอนเดิมใช้ตะไบสามเหลี่ยมวางทาบลงมาอย่างนี้ ทาบลงมาแล้วจิกมันลง นั่นไงเห็นไหมฮะ จิกอย่างนี้ ดูไปดูมาแทงได้เฉยเลยอ่ะ นั่นแหละครับ คนเราต้องดูบ่อยๆทำบ่อยๆ เดี๋ยวมันก็ เข้าฝักเองนะครับแล้วคราวนี้มันจะมารูปแบบไหนแล้วก็ทำมั่วๆไปมันก็ได้เองนะฮะ อาจจะมีเสียบ้าง เสียแล้วก็ทำเป็นงานเรียบไปสิครับไม่เห็นยากตรงไหนเลย อย่างนี้ พอได้ถึงระดับนี้แล้วนะครับ ปัดฝุ่นนิดนึง เห็นกันชัดๆเลยนะครับ บัวหงายขึ้นอย่างนี้ก่อนที่จะจบเราก็ใช้ตัวนี้จัดเหมือนเดิมนะครับจุดนี้เลยนะฮะ ลงไปไม่ต้องลึก นี่อย่างนี้เลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ว้าว เค เย่ อ่ะฮะ มาแล้วนะครับ โอเคครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเหรียญพวก เหรียญอาร์มเหรียญน้ำเต้าต่างๆก็จะเป็นทรงนี้เลยนะครับนี้บัวหงายขึ้นนะครับก็ไปเก็บรายละเอียดเป็นอันจบนะครับ